ค่ะก็ปัญหาเรื่องของขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สำคัญตอนนี้นะคะเราก็เลยพยายามที่จะปลูกฝังเด็กๆเราก็เลยมองว่าเด็กอนุบาลจนถึงประถม ชั้นหกอะนะคะก็น่าจะเป็นเด็กที่กำลังปลูกฝังได้ง่ายเราก็เลยคิดหาเครื่องมือวิธีการนะคะว่าจะปลูกฝังยังไงดีซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำลังจะมาเปิดตัวในวันนี้ค่ะ ก็มีตัวพับเพชรนะคะหุ่นเชิดแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เมื่อกี้ก็มีการพูดไปแล้วแล้วก็มีแฟชั่นโชว์นะคะที่ทำมาจากพวกขยะนะคะเศษพลาสติกแล้วก็มีเรื่องของดนตรีที่เป็นตัวเครื่องกลองอะค่ะ หลังจากวันนี้เนี่ยช่วงเดือนพฤษภากับมิถุนาเราจะไปโรดโชว์ตามโรงเรียนซึ่งเรา target ว่าขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นสี่สิบโรงเรียนนะคะแล้วก็เราก็จะดูว่าผลตอบรับเป็นยังไงแล้วก็ได้ผลมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ก็ต้องชื่นชมนะครับมูลนิธิคุณ ที่มีส่วนร่วมในการปลูกจิตสำนึกให้กับ เด็กๆเยาวชนของไทยให้มีความตื่นตัวแล้วก็สำนึกว่าการอยู่ในบ้านเมืองที่สะอาดนะครับการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นสุขอนามัย การที่จะทำให้บ้านเมืองมีความ ปลอดภัยจากเชื้อโรคจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ย ในอนาคต นะ บ้านเมืองของเขาจะก็จะเป็นบ้านเมืองที่น่าอยู่นอกจากนั้นก็ยังเป็นโอกาสที่ทำให้เขา ได้ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่รักความสะอาด เมื่อทุกอย่าง เเป็นไปได้ด้วยดีบ้านเมืองสะอาดสังคมดีจิตใจคนดีอากาศดีนะครับมลภาวะไม่มีเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยซึ่งเมืองไทยเป็นเมืองที่ สำหรับ คนไทยต้องถือว่าโชคดีมากนะครับมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้งแม่น้ำชนบทความเจริญทุกอย่างมีหมดนะครับ นี่ก็คือถ้ายิ่งถ้าเราปลูกฝังเยาวชนของเราให้ให้เป็นเจ้าของบ้านที่ดีในอนาคตก็ เป็นการ เอ่อเตรียมนะครับ ความมั่นคงให้กับ เด็กๆเหล่านี้ในอนาคตด้วยก็ต้องขอชื่นชม มูลนิธิคุณนะครับท่านประธาน มูลนิธิแล้วก็ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมสำนึก รักสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราไม่ต้องการจะใส่ หน้ากากแบบนี้เดินไปเดินมาในบ้านของเราซึ่งเป็นเราต้องทำบ้านเมืองของเราให้สะอาดแล้วก็เราทำได้แน่นอนนะครับ
แล้วในอนาคตทางรัฐบาลเองจะมีส่วนในสนับสนุนหรือว่าร่วมมือกับทางมูลนิธิคุณยังไงบ้าง
ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองรัฐบาลให้การให้การสนับสนุน แค่มาที่นี่ก็แสดงว่าให้การสนับสนุนแล้วถูกไหม อ่าแสดงว่า ในฐานะที่เป็น รองนายกรัฐมนตรีที่ดูทั้งการท่องเที่ยวดูทั้ง การสาธารณสุขเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่จะทำให้ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเมืองนี้ดีขึ้นนะครับซึ่งมันจะทำได้ก็ก็ต่อเมื่อเราปลูกฝัง ให้เยาวชนของเราเนี่ย ได้ได้ มีระเบียบวินัยในเรื่องของของความสะอาดเนี่ยอย่างน้อยนะเด็กๆทำได้ทุกคนเด็กๆรู้สึกรักความสะอาดเด็กๆมีระเบียบวินัยพวกเราเป็นผู้ใหญ่ก็อายเขาถ้าเราจะไม่รักความสะอาดนะครับ
ครับดีครับจริงๆแล้วมันก็มีข้อมูลดีๆเยอะนะฮะก็ต้องเอาไปสอนลูกครับของผมก็คงจะมาในส่วนของ เยาวชนด้วยนะฮะการปลูกจิตจิตสำนึกให้กับเด็กๆเนี่ยผมว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยนะฮะ สิ่งหนึ่งที่การแยกขยะเนี่ยต้องบอกเลยว่า ทำไมทำไมคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันยังทำได้ไม่เต็มที่ ก็เพราะเราไม่ช่วยกันทำ แล้วก็เราไม่ทำกันจริงๆจังๆใช่ไหมฮะจริงๆมูลนิธิคุณก็พยายามต่อสู้กับเรื่องนี้มาตลอดนะฮะพยายามจะมุ่งมั่นที่จะรณรงค์และผมว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆและเยาวชนทั้งหมดนะฮะอย่างเช่นว่าเขาตื่นมาเขาก็จะรู้สึกว่าต้องแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน เหมือนกันเพราะว่าเขารู้สึกว่า ปากไม่สะอาดก็ต้องแปรงฟันพอมันจิตสำนึกแบบนี้มันก็คล้ายๆกันคราวนี้ทิ้งขยะเราอย่าไปคิดว่าต้องทิ้งอย่างเดียวเราต้องเลือกที่จะทิ้งด้วยทิ้งลงในช่องที่ถูกต้องเพื่ออะไรเพื่อ ครอบครัวของเราเองเพื่อโรงเรียนของเราเองเพื่อชุมชนของเราเองเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับเพียงแต่ว่า ผู้ใหญ่อย่างพวกเรานี่แหละต้องช่วยกันแล้วเด็กๆเขาก็จะทำตามเอง
ก็
ถามอยู่คนเดียว
ก็คงต้อง ต้องช่วยกันนะครับอยากอยากจะพูดว่าอย่างนี้คือคือเรื่องของขยะ เรื่องของพลาสติกมันล้นโลกแล้วมันวิกฤตแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับคงจะต้องถึงเวลาที่เราจะคงจะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันมันถึงตัวเราแล้วนะครับก็ช่วยกันนะครับคนละนิดคนละหน่อย ปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆแล้วก็รวมทั้งตัวเราด้วยนะครับช่วยกันแยกขยะช่วยกันลดพลาสติกลด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังทำให้โลกนี้เลวร้ายก็ เราต้องช่วยกันต้องเอาจริงเอาจังแล้วครับ